โยโยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับ แล้วก็คลิปแนะนำ deck วันนี้นะครับ deck ที่ผมจะมาแนะนำนะก็คือเจ้างูซาไดจา VMAX นะครับ deck นี้เนี่ยก็มีคนคอมเมนต์มาขอนานมากละ ที่จริงก็ทำไว้นานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลงนะครับ ตอนนี้ก็ มีโอกาสได้ลงก็เลยเอามาลงนะครับผมว่า มันเล่นประมาณไหนแล้ว deck list เป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า deck list มีอะไรบ้างนะครับ deck list นะก็มีตามนี้เลยนะผมซาเดจา V Max นะครับ3ใบซาเดจา V 4ใบจะเป็น art ไหนก็ได้นะเอาให้ครบ4ใบ แค่นี้เองโปเกมอนนะฮะพลังงานนะจะเป็นพลังงานพื้นฐานต่อสู้7ใบพลังงาน Energy Stone นะครับ4ใบ ไอเทมจะมีเครื่องหอมวิวัฒนาการ4ใบส่งต่อพลังงาน1ใบ แคทแฮมเมอร์4ใบพัดหมุนวน1ใบ ไอเทมลุ้นโชค4ใบทูลสแคปเปอร์1ใบโปเกเกีย3.0 4ใบ สมุดบันทึกเพื่อน1ใบกล้องส่องทางไกล2ใบแล้วก็สเตเดียมทางหิมะสู่ยอดเขา4ใบครับ ซัพพอร์ตจะมีแมรี่4ใบงานวิจัยศาสตราจารย์2ใบคำสั่งของบอส3ใบคาบุ4ใบแล้วก็โมมิ3ใบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการเล่นของ deck นี้กันครับผม deck นี้เนี่ยเรามีโปเกมอนตัวเดียวเลยก็คือเป็น deck ที่เล่นแบบโปเกมอนยืนหนึ่งนะครับก็จะมีแค่แบบตัวเดียวโดดๆเลยใน deck ก็คือไซเดจา VMAX นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงท่าโจมตีเขาก่อนนะครับผมท่าแรกนะครับผมใช้1จี้ต่อสู้นะครับตี60นะครับแล้วก็โปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะครับจะได้ damage ตัวละ20ก็คือโจมตี60ตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังที่ bench เขาทุกตัว20ก็คือกระจาย damage นะครับ ส่วนท่าที่2นะผมใช้2จี้ต่อสู้1จี้ใสตี180แล้วเมื่อตีแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝั่งเรานะครับตามชอบย้ายไปติดที่โปเกมอนเราตามชอบนะครับก็คือถ้าสมมติว่าตอนนั้นเรามีแบบซาเดจาที่ bench เนี่ยพอเราตี180ไปปุ๊บเราสามารถเอาจี้บนกระดานเนี่ย ตรงไหนก็ได้นะย้ายไปไหนก็ได้อะตามชอบเลยนะฮะก็ถ้าสมมติว่าซาเดจาตัวหน้ามันกำลังจะตายเนี่ยเราก็ตี180แล้วก็ย้ายที่3ลูกตัวหน้าเนี่ยมาไว้ข้างหลังก็ได้เพราะว่าซาเดจาตัวหน้ากำลังจะตายอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อจะได้ ตัวหลังจะได้แบบตีได้ ใน turn ต่อไปอะไรประมาณนี้นะสมมุติประมาณนี้นี่เองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจี้กันบ้างนะครับ Energy Stone นะครับตราบใดที่ติดอยู่กับโปเกมอนนะครับจะเทียบเท่ากับพลังงานต่อสู้1ลูกนะฮะแล้วก็โปเกมอนต่อสู้ที่ติดการ์ดใบนี้นะครับ ดาเมจท่าต่อสู้ที่ได้รับจากโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะลบ20ก็ถึกขึ้นนั่นเองมีกี่ลูกก็ถึกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์คู่ใจของซาเดจา VMAX ก็คือกล้องส่องทางไกลนะครับ ดาเมจท่าต่อสู้โปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้นะครับทำกับโปเกมอน V หรือ GX บน bench ฝ่ายตรงข้ามจะเพิ่มขึ้นอีก 30 นะครับ ถ้าโจมตีท่าแรกของซาเดจาเนี่ยที่ตี 60 แล้วกระจาย damage อีก 20 ไปที่ bench เขาเนี่ยถ้าเราติดกล้องส่องทางไกลเนี่ย ตัว V ของฝ่ายตรงข้ามก็จะโดน 50 แทนที่ 20 เมื่อกี้นะแต่ว่าต้องเป็นโปเกมอน V อันนี้ก็คืออุปกรณ์คู่ใจของซาเดจา VMAX นะครับผม เรามาดูไอเทม support กันบ้างนะครับผม ไอเทมใน deck นี้ผมจะแยกเป็น 2 ประเภทนะก็คือ support ฝั่งเรากับรบกวนฝั่งตรงข้ามนะครับผมเดี๋ยวเราจะพูดถึงไอเทมที่ support ฝั่งเรากันก่อนนะครับผมก็คัดมาประมาณ 6 ใบนี้นะฮะก็คือเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับอันนี้ไม่มีอะไรครับเอามาเรียกซาเดจา VMAX เอามาแปลงร่างนั่นแหละนะฮะอันนี้ก็แค่นั้นหน้าที่ของเขานะฮะ โปเกเกีย3.0 นะครับผมอันนี้ก็เปิด 7 ใบบนนะครับแล้วก็เลือกการ์ด support 1 ใบในนั้นขึ้นมาได้นะฮะเพราะว่า deck เราไม่มีตัว search การ์ด support เนาะการ์ดโปเกเกีย3.0 ก็จะเป็นการ์ดเดียวนะครับในการที่จะหาการ์ด support มาใช้นะฮะ ไปต่อไปนะฮะไอศครีมลุ้นโชคนะครับผมฟื้นฟู HP โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรานะครับ 20 หลังจากนั้นทอยเหรียญ1ครั้งนะครับถ้าออกหัวสามารถเอาไอติมลุ้นโชคการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือแล้วเอาไปใช้ได้อีกประมาณนี้ก็ถ้าหากว่าเราดวงดีนะฮะใช้ปั๊บทอยเหรียญออกหัวขึ้นมือแล้วก็ใช้แล้วก็ทอยเหรียญออกหัวขึ้นมืออะไรเงี้ยเราสามารถฮิว20 20 20 ไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้ก็ไว้ทำให้แบบซาจาเราตายยากมากขึ้นนะฮะ ไปต่อไปนะครับสมุดบันทึกเพื่อนนะครับผมเลือกการ์ด support ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราได้สูงสุด2ใบกลับเข้า deck นะครับ อันนี้เราเอามา reuse การ์ด support นะครับที่เราต้องการใช้ใหม่นะครับเช่นโมมินะครับผมซึ่งโมมิเนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างสำคัญใน deck นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูโมมิกันเลยนะครับผมการ์ด support โมมินะฮะ ฟื้นฟู HP โปเกมอนทั้งหมดที่เป็น โปเกมอนวิวัฒนาการโปเกมอนฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นเอาพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนที่ถูกฟื้นฟูทิ้งลงไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ศาสตราจารย์เราเนี่ยเราจะใช้ท่าแรกนะครับที่ติดจี้ต่อสู้แค่1ลูกอะในการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับผมพอเขาโจมตีมาปุ๊บแล้วเขาไม่สามารถน็อกเอาท์ได้เนี่ยเราก็สามารถใช้โมมินะครับ heal ซาเดจา VMAX จนเลือดเต็มนะครับแล้วก็ติดจี้ต่อสู้1ใบเข้าไปใหม่นะแล้วก็โจมตี60ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กระจาย damage ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งการ heal แล้วดิจี้ทั้งหมดของเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะเราใช้จี้เดียวในการโจมตีนะครับ ใบสุดท้ายนะผมคาบุนะครับผม เอาการ์ดบนมือของเราทั้งหมดนะครับกลับเข้า deck นะครับหลังจากนั้นจั่ว4ใบ แต่ถ้าหากว่าโปเกมอนบนกระดานฝั่งเรานะครับผมมีแต่โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้แค่ตัวเดียวนะฮะ จะจั่วเป็น8ใบแทนนะครับก็อย่างที่เราบอกนะครับ deck เราเนี่ยเป็นโปเกมอนยืนหนึ่งเนาะแล้วก็จะยืนแค่ตำแหน่งต่อสู้ตัวเดียวเลยเพราะฉะนั้นคาบุเนี่ยก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมในการรีมือนะครับแถมจั่วการ์ดได้ตั้งเป็น8ใบเลยนะครับ8ใบแต่เป็นการจั่วที่ค่อนข้างเยอะนะครับ8ใบ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือขัดขวางฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็จะมี3ใบดีนะครับมี แครชแฮมเมอร์ นะครับผมทอยเหรียญ1ครั้งนะครับถ้าออกหัวทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายตรงข้าม1ลูกนะครับก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นช้าลงนะครับเขาติดมาแล้วก็แครชแฮมเมอร์ทอยหัวไปเราก็เอาจี้อันนั้นนะครับทิ้งไปทำให้เขาต้องติดใหม่อะไรประมาณนี้ก็ เป็นการขัดแข้งขัดขาเขานะฮะ ใบที่2นะครับพัดหมุนวนนะฮะเลือกพลังงานพิเศษที่ติดอยู่กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับผม1ลูกนะครับไว้ใต้สุดของ deck ฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้ก็เอามาขัดอีกแล้วนะครับคล้ายๆกับแคทแฮมเมอร์นะแต่ว่าพัดหมุนวนเนี่ยไม่ต้องทอยเหรียญนะฮะแล้วก็ใบสุดท้ายครับทางหิมะสู่ยอดเขานะครับความสามารถของโปเกมอนที่มีกฎนะครับที่อยู่บนกระดานทั้งสองฝั่งนะครับจะหายไป โปเกมอนของเราเนี่ยไซเดจาเนี่ยเราไม่มีความสามารถอยู่แล้วเราเอามาบล็อกความสามารถโปเกมอน V หรือ V Star หรือ V Max ของฝ่ายตรงข้ามนะครับให้หายไปให้ใช้ไม่ได้นะครับผม3ใบนี้นะครับเป็นการ์ด item ที่เอาไว้ขัดแข้งขัดขาฝ่ายตรงข้ามนะครับการที่เราเป็นโปเกมอนยืนหนึ่งนะครับผม มันจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มี bench อยู่นะฮะแล้วตัวหน้าโดนน็อกนะครับเราจะแพ้เลยนะครับแม้ว่าภัยเขาจะยังไม่หมดนะครับผมเพราะว่าเราไม่มี bench ขึ้นไปต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าว่าจะไปเล่นแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
มาดู gameplay กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck อาร์เซอุสไฟฟ้านะฮะแล้วก็อาร์เซอุสเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ ใช้ Hyper Ball ครับ เอาอาร์เซอุส V ขึ้นมาวาง bench ติดจี้ไฟฟ้าไปที่อาร์เซอุส V แล้ววางเทือกเขาพายุนะครับใช้เอฟเฟกต์เลยนะเอาโปเกมอนพื้นฐานไฟฟ้าหรือมังกรจาก deck มาวาง bench ได้นะครับเอาเมลิฟนะครับมาวาง bench แล้วก็จบ turn นะครับมาฝั่งของซาเดจานะครับวางทางหิมะยอดเขาทับไปนะแล้วก็ใช้คาบุนะครับเอามือใส่ deck แล้วสับนะครับแล้วก็จั่ว8นะครับเพราะว่าเราควบคุมโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้แค่ตัวเดียวนะครับ ทำให้จั่วได้8นะครับ ติด จี้ต่อสู้นะครับไปที่ซาเดจาวีนะครับ ใช้แคทแฮมเมอร์นะครับทอยเหรียญครับ ออกหัวนะครับสามารถเอาจี้บกดาวไฟตะข้ามทิ้งได้นะครับแต่เหมือนจะออกก้อยนะครับค้อนแตกไปนะ จบตี30นะครับคูณ2เป็น60นะครับแล้วจบ turn ฝั่งของอาร์เซอุสนะครับวาง เทือกเขาพายุนะครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับเอาเมลิฟมาวางนะครับ แปลงร่างอาร์เซอุส V Star นะครับแล้วก็ใช้ท่า V Star เลยนะครับ search การ์ด2ใบจาก deck ขึ้นมือครับ ติดจี้ speed นะครับไปที่พันวัน V นะครับจั่ว2ใบ ใช้ Hyper Ball ครับ เอาโคแบ็ก V นะครับขึ้นมา ใช้ความสามารถโคแบ็ก V นะครับจั่วการ์ดจนมือครับ ครบ6ใบ ใช้ Quick Ball ครับ เอาอาร์เซอุส V นะครับมาวาง bench แล้วก็ใช้แมรี่นะครับ ทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดหมดมือไว้ใต้ deck นะครับคนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4 ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการครับ เอาโมโคโคมาแปลงร่างครับ ใช้ความสามารถโมโคโคนะครับเอาจี้ไฟฟ้าจากหลุมมาติดโปเกมอนบน bench เราได้1ตัว ติดที่อาซูสวีนะครับแล้วก็พันวันวีโจมตีนะครับท่าแรกเอาจี้ไฟฟ้าจาก deck นะครับ2ใบมาติดโปเกมอนบน bench ตามชอบนะครับ มาฝั่งของศาสตราจารย์นะครับแปลงร่างศาสตราจารย์ V Max นะครับแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ที่บนมือโจมมา7ใบ ติดจี้สโตนนะครับไปที่ศาสตราจารย์ V Max ครับ ใช้แคทแฮมเมอร์อีกลูกอีกค้อนหนึ่งนะฮะ ค้อนแตกอีกแล้วนะฮะผม ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับเอาซาเดจา V Max ขึ้นมาครับ แล้วก็โจมตีนะครับ60 ดาเมจคูณ2เป็น120นะฮะแล้วก็โปเกมอน บน bench ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะครับจะโดนดาเมจตัวละ20นะครับผม มาฝั่งของอาร์ซิอุสนะฮะ ติดจี้ไฟฟ้าไปที่พันวันวีนะครับแล้วก็รีทีนะฮะเอาอาร์ซิอุสวีสตาร์ขึ้นมา ใช้ความสามารถโมโคโคนะครับ เอาจี้ไฟฟ้าจากหลุมมาติดนะฮะ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับทั้งสองฝั่งเอาการ์ดบนมือไว้ใต้ deck นะครับแล้วก็คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4แล้วก็อาร์ซิอุสโจมตีนะครับ200 ดาเมจ เอ้ยเหลือ180 ดาเมจนะครับเพราะว่ามีจี้สโตนอยู่นะฮะแล้วก็เอา จี้พื้นฐานจาก deck 3ใบนะครับมาติดโปเกมอน V ตามชอบนะครับผม ฝั่งของซาเดจานะครับ ใช้ ไอติม นะครับผมฮิว20นะครับแล้วก็ทอยเหรียญนะครับต้องออกหัวสามารถใช้ได้อีกนะแต่เหมือนจะออกก้อยนะครับไอติมละลายหมดแล้วนะครับผมวางซาเดจา V นะครับที่ bench แล้วก็คำสั่งบอสนะครับเอาโมโคโคขึ้นมานะครับ แล้วก็โจมตี60 ดาเมจคูณ2เป็น120นะครับแล้วก็ตัวหลังโดนตัวละ20นะครับทำให้ พันวัน V นะครับน็อกเอาท์ไปด้วยนะครับแล้วก็เทไพ่ไป3นะครับ เข้ามาฝั่งของอาร์ซิอุสนะครับวางพันวัน V นะครับที่ bench แล้วก็ใช้คิกบอลนะครับ เอาไลจู V นะครับมาวาง bench ติดจี้ไฟฟ้าไปที่ไลจู V ครับใช้งานวิจัยนะครับทิ้งหมดมือโจมใหม่7ใบ แปลงร่างอาร์ซิอุส V Star นะครับ แล้วก็แปลงร่างโมโคโคครับ ใช้ความสามารถโมโคโคนะครับเอาจี้ไฟฟ้านะครับจากหลุมมาติดโปเกมอน bench แล้วก็โจมตีนะครับ180 ดาเมจน็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ไป3นะครับผม พอเอาจี้มาติดได้ด้วยนะครับแต่เหมือนจะไม่มีนะครับผม มาฝั่งของซาเดจาครับใช้โปเกเกีย3.0 นะครับดูการ์ด7ใบบนนะครับสามารถเอาการ์ด support 1ใบจากในนั้นนะครับขึ้นมือได้ เอาแมรี่นะครับขึ้นมา วางซาเดจาวีที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับทั้งสองฝั่งเอาการ์ดบนมือไว้ใต้ deck คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4วางทางหิมะสู่ยอดเอ้ยถูกแล้วครับ <laughs> ทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ แล้วก็ติดกล้องส่องทางไกลไปที่ซาเดจาตัวหลังนะครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับเหมือนจะแปลงร่างไม่ได้แล้วก็จี้ก็ไม่มีด้วยนะครับผมแหม ไปฝั่งของอาซิอุสนะฮะ ใช้ควิกบอลนะครับ เอาเมลิสนะครับขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับ200 damage นะครับ ยังน็อกเอาไม่ได้นะครับ เอาจี้มาเติมได้ด้วยนะครับ1ใบ ฝั่งของซาเดจานะครับใช้แคทแฮมเมอร์นะครับ ออกคู่แล้วนะครับผมสามารถเอาจี้ ทิ้งได้1ใบแต่เหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าค้อนแตกไปหลายหลายอยู่นะฮะใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับเอา ซาเดจา VMAX นะครับขึ้นมาแปลงร่างที่ bench นะครับแล้วก็ใช้คาบุนะครับ เอาการ์ดบนมือสับเข้า deck นะครับแล้วก็จั่ว4นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมโปเกมอน ตำแหน่งต่อสู้แค่ตัวเดียวละตอนนี้ ติดจี้ stone นะครับไปที่ซาเดจา VMAX ตัวหลังแล้วก็จบ turn นะครับมาฝั่งของอาซูนะครับติดจี้ speed ไปที่ไลจู V นะครับตัว2ใช้ควิกบอลครับ ใช้ความสามารถโมโคโคนะครับ ดึงจี้ไฟฟ้าจากหลุมมาติดนะฮะ แล้วก็โจมตีนะครับน็อกเอาท์ซาเดจา V ไปนะครับ take prize 2ฝั่งของซาเดจานะครับผม ติดจี้ต่อสู้ไปที่ซาเดจา VMAX นะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผม60คูณ220แล้วก็ตัวหลัง ถ้าเป็น V จะโดน50นะครับถ้าไม่ใช่ V ก็โดน20นะครับเพราะว่ากล้องส่องทางไกลติดอยู่ ฝั่งของอาซูครับรีทีสอาซูลงไปนะครับเอาไลจู V นะครับขึ้นมา ติดเข็มขัดแห่งความแน่ครับแล้วก็ความสามารถโมโคโคนะครับแล้วก็โจมตีนะครับผม ทิ้ง Energy ตามชอบนะครับ damage คูณ60ตามที่ทิ้งไปนะครับก็เอาไปเลยครับหมดกระดานครับทุ่มไปหมดเลยครับ <laughs> แล้วก็ take prize สุดท้ายไปนะครับผม damage มหาศาลนะครับตอนนี้ แล้วก็ฝั่งของอาซูนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ สำหรับซาไดจานะครับ เป็นวิธีการเล่นที่แบบว่าเราจะต้องพยายามยื้อเพื่อให้ซาไดจาของเราไม่ต้องเอาให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โมมิฮิลหรือแคทแฮมเมอร์ในการทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นช้า หรือไอติมฮิลเรื่อยๆ ถ้าโชคดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ซาไดจาก็สามารถตีตัวหน้าแล้วก็กระจาย damage ไปที่ตัวหลังฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย นะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่า damage ที่เขาทำเนี่ย ค่อนข้างเบานะครับ ขนาดฝ่ายตรงข้ามนะครับ เป็น deck ที่แพ้ต่อสู้นะครับซาไดจายัง น็อกเอาท์ได้ไม่ได้ง่ายๆ เนื่องจากเขาเป็นโปเกมอนตัวเดียวเนี่ย แบบว่าไม่มีตัวโปเกมอน support ตัวอื่นเลยอ่ะ มันก็จะหวังพึ่งจากแบบ การ support หลายๆใบ อย่างเช่นโปเกเกีย3.0 ใช้ปั๊บเราก็ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ใบที่เราต้องการในตอนนั้นไหม ทุกอย่างจะต้องเข้าแก๊ปนะครับผมซาไดจาถึงจะสามารถยืนอยู่ยาวๆได้แค่ตัวเดียวบนสนามเราอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมันยังมีอีก deck หนึ่งนะครับ ก็คือพาจิลากอนนะครับผม เดี๋ยวสำหรับพาจิลากอนนะครับ ก็จะมีวิธีการเล่นแบบคล้ายๆซาไดจาเลย เพราะว่ายืนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวันเสาร์นะครับผม แต่สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ